สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคน ตอนนี้ช่องของเราก็จะมาทำนายดวงชะตาด้านความรักให้กับ ชาวราศีธนูช่วงครึ่งเดือนแรกมีนาคม 2562 เราเริ่มมาดูกันเลยครับ ครับผมเราก็เลือกไพ่ครบแล้วนะครับมาดูกันเลย เจ้าชะตาชาวราศีธนูเวลานี้ดูคุณจะ มีความสุขกายสบายใจนิดๆนะ เนี่ยคุณรู้สึกว่า มีความสบายใจทางความรักมากเลยอะเหมือนกับว่า หากมีปัญหาความทุกข์ใดๆในใจเนี่ยคุณก็น่าจะปล่อยวางมันได้อะ ดูคุณน่าจะอารมณ์ดีเลยระดับหนึ่งหรือไม่ก็ อาจจะมีแนวโน้มถึงการที่มี โอกาสต่างๆที่หยิบยื่นมาให้คุณทางความสัมพันธ์ทางความรักอะ เนี่ยดูสังเกตให้ดีนะครับอาจจะมีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตคุณก็ได้ เนี่ยความรู้สึกที่คุณรู้สึกว่ามันดีลด โล่งปลอดโปร่งสบายช่วงนี้เพราะว่ามัน คุณน่าจะเห็นถึงความหวังอะไรใดๆสักอย่างในชีวิตรักของคุณอะเส้นทางความรักของคุณตอนนี้คุณคงค้นพบถึง หนทางโอกาสอะไรต่างๆที่เข้ามาแล้วก็ นำมาซึ่งความหวังในชีวิต รู้สึกอะไรดีๆในชีวิตออกมาเยอะมาก เนี่ยมันเมื่อก่อนคุณคงจะเคยมีความรู้สึกเบื่อหน่ายทางความรักหลายๆอย่างเนี่ยมันเคยไม่ได้ดั่งใจกับตัวคุณนะ เนี่ย แต่แล้วสุดท้ายเนี่ยไอ้ความหวังดีๆที่ว่าเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่อง การเงินการงานก็ได้นะความมั่นคงอะ บางอย่างที่เข้ามาเนี่ย เหมือนกับว่า คุณได้พบอาจจะเจอทางออกใหม่ๆใน ความรู้สึกตัวเองอะหากความรักมันแย่มากอะแต่ว่าเหมือนกับคุณจะได้ความมั่นคงทางการงานการเงินหรือโอกาสทางการเงินเนี่ยมันเข้ามา เติมเต็มความรู้สึกของคุณให้คุณได้พักความรู้สึกออกไปบ้าง เนี่ยโดยที่ความรักคุณอาจจะรู้สึกมันน่าเบื่อหน่ายก็จริงแต่ว่าตอนนี้คุณกลับรู้สึกดีในแง่ ของการงานการเงินที่เข้ามามากกว่า การที่ผ่านมาเนี่ยคุณเองก็พยายามที่จะ ต่อสู้ฝ่าฟันกับมันมาตลอดนะคุณไม่ค่อยยอมแพ้กับความรู้สึกใดๆนะจนแบบว่า คุณสู้กับมันมาเยอะจนแล้วมันก็อาจจะ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่คุณจะผ่านไปได้จนคุณรู้สึกว่า มันเริ่มน่าเบื่อหน่ายมันเป็นอะไรที่ คุณอยากจะบอกว่าคุณยอมแพ้แล้วหรือเปล่าคุณ คุณอาจจะเหมือนกับเริ่มไม่ให้ความสำคัญทางความรักอะ ตอนนี้คุณเริ่มกลับมา อยู่กับตัวเองมากกว่าแล้วอะเป็นคนที่เก็บเนื้อเก็บตัวอย่างไพ่สี่เหรียญอันเนี้ย เนี่ยคุณเริ่มตอนนี้ไอ้ความสุขความสมหวังใดๆที่คุณมองตอนเนี้ย คุณอาจจะเริ่มไม่มอง คู่ของคุณหรือความสัมพันธ์ของคุณแล้วนะคุณเริ่มไม่ให้ความสำคัญไม่ให้น้ำหนักสิ่งนั้นในใจคุณละ เนี่ยคุณเริ่มให้ความสำคัญกับตัวเองอะไรในการพัฒนาตัวตนอะไรพวกเนี้ย มากกว่าที่จะนำพาความสุขให้คุณละเหมือนกับคุณเลือกที่จะรักตัวเองให้มากขึ้นก็ได้นะ อดีตที่ผ่านมาเนี่ยมันก็คงมีความ ขัดแย้งเกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณอะ เนี่ย ใจคุณพวกคุณก็รักกันมีคุณอาจจะรักเขาคนเดียวก็ได้แต่ว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็มีความขัดแย้งที่ต้องทะเลาะกันอยู่อะทั้งรักทั้งเกลียดขนาดนั้นเลยหรือเปล่าแต่คุณก็เป็นการขัดแย้งอยู่ท่ามกลางความรักที่อยู่ เบื้องหลังในใจของคุณอะ คุณรู้สึกว่าเหมือนกับ คุณอาจจะรักเขามากเกินไปนะรักเขาคนเดียวมากกว่า เนี่ยไพ่ห้าเหรียญเนี่ยไพ่ของการรู้สึกขาดแคลน มันไม่เติมเต็มในความรักอะ เนี่ยความรักที่ผ่านมาคุณรู้สึกว่ามันไม่สามารถตอบโจทย์อะไรกับคุณได้เลย เนี่ยตัวเนี้ยคุณเริ่มจะให้ความสำคัญกับการเงินที่เข้ามา บทสรุปตอนนี้คุณก็ได้ไพ่เด็กเหรียญเนี่ยครับมัน อย่างว่าเนี่ยไอโอกาสที่เข้ามาเนี่ยมันนำมาซึ่งความหวังใหม่ๆทำให้คุณได้เห็น โอกาสมันจุดประกายทางความรู้สึกของคุณให้คุณแบบ ท้าทายคุณลุกมาสู้สักตั้งหนึ่งอะ ตอนนี้คุณเริ่มที่จะ ลุกมาสู้แล้วอยากจะให้อะไรดีๆเนี่ยมันกลับมาหาคุณบ้างแล้วนะเนี่ยคุณมายืนหลบอยู่ตัวคนเดียวเนี่ย แล้วก็ ทำดำเนินการบางสิ่งบางอย่างในสิ่งที่คุณเห็นว่ามันเป็นโอกาสที่เข้ามาอยู่ตอนนี้ คุณลุยกับมันอย่างเต็มที่ว่าคุณเห็นว่านี่แหละคือทางที่คุณกำลังจะเดินหน้าไป มันน่าจะทำให้คุณได้พบกับความสุขความสบายใจในช่วงนี้ได้จากปัญหาความรักใดๆก็ตามนะ คุณเริ่มจะมาทางเนี้ย แล้วก็รอรับกับผลดีๆที่เข้ามานะครับไพ่ Temperance เนี่ยมันน่าจะเป็นคีย์หลักเลยว่าอย่างน้อยอ่ะหากคุณมีความรู้สึกเหล่านี้เกิดขึ้นแล้วคุณเริ่มดำเนินการไปแล้วก็ยินดีด้วยครับคุณก็คงจะ พบอะไรดีๆในชีวิตและมีความสุขมากขึ้นไม่ปล่อยให้ความรักมันมากดคุณมากเกินไป แต่หากคุณยังคงแบบว่า ยังจมอยู่กับปัญหาความรักเดิมๆอยู่นะตอนนี้นะเนี่ยอยากให้คุณลุกมาเปลี่ยนแปลงตัวเองอะเปลี่ยนแปลงปรับปรุงสถานการณ์ต่างๆให้มัน ให้มันสมดุลให้มันดีขึ้นเนี่ยอย่างน้อยความสมดุลเนี่ยให้มันเป็นความสมดุลในใจคุณมากกว่าอย่างน้อยคุณต้องทำให้ตัวเองฮะ มีความสุขมีอะไรดีๆทำมี หันมามองอะไรใหม่ๆในชีวิตบ้างอ่ะไม่ใช่ว่ามองความรักเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วอ่ะ เนี่ยเพราะว่าโอกาสที่เข้ามาที่ทำให้คุณสบายใจได้เนี่ยมันน่าจะไม่ใช่ความรักนะสุดท้ายแล้วความรักที่คุณคาดหวังอยากจะได้เนี่ย มันเหมือนกับหน้าไพ่มันจะบอกว่ามันไม่มีเข้ามาให้คุณนะ เนี่ยคุณต้องให้ค่าให้ความสุขกับตัวเองในใจคุณตอนนี้ในด้านอื่น แล้วคุณก็คาดหวังว่ามันน่าจะนำพาอะไรดีๆมาชีวิตคุณ นี่คือภาพรวมของชาวธนูนะครับทีนี้เราจะมาดูให้กับคนโสดกันบ้างครับ คนโสดตอนนี้ เนี่ย คุณ เหมือนจะลุกมาเก็บคม ความคิดความต้องการทางความรักของคุณลงไปนะอะไรเดิมๆที่คุณเคยมีความต้องการ ความรักใดๆอย่างรุนแรงในอดีตเนี่ยความรักที่เคยมี ผลกับตัวคุณมากทางอารมณ์เนี่ย คุณน่าจะต้องแบบว่า ลดมันลงมาลดระดับมันลงมาเก็บความรู้สึกตรงนั้นเอาไว้ซ่อนเอาไว้แล้วคุณก็ไปนำเสนอสิ่งอื่นๆดีกว่านะ เนี่ยครับคุณน่าจะ เปิดโอกาส ให้ตัวเองเนี่ยเห็น มีสัญชาตญาณในการมองโอกาสต่างๆที่จะเข้ามาอย่างน้อยในแง่ หาความสุขให้ตัวเองอะอย่างน้อยมันต้องเป็นสิ่งที่พัฒนาตัวคุณให้มันดีขึ้นด้วยประมาณนี้ เนี่ยคุณแบบ พยายามทิ้งอะไรเดิมๆไปแล้วก็ มองหาสิ่งใหม่ๆกันก็ได้นะสำหรับคุณคนโสดนะ เนี่ยคุณคงเริ่มจะมองหนทางใหม่ๆทางความรักแล้ว เนี่ยเพราะที่ผ่านมาเนี่ยคุณคงจะพยายามสู้อดทนและสู้ฝ่าฟันมันมามากอะ จนถึงจุดหนึ่งเนี่ยคุณคิดว่ามันไม่ไหวแล้วมันควรจะเพียงพอได้แล้วอะคุณก็เหมือนกับเลือกที่จะหยุดแหละ หยุดในการดำเนินการทางความสัมพันธ์ใดๆกับ สิ่งเก่าๆที่เคยทำให้คุณรู้สึกแย่คุณหยุดแล้วก็เริ่ม เหมือนออกมาพักแล้วก็ไปหากับสิ่งดีๆได้แล้วอะรอสิ่งดีๆที่เข้ามาใหม่ๆดีกว่า เนี่ยแล้วแต่ว่า ถ้าให้ดูนะมันคุณเหมือนกับ อาจจะไม่เป็นการเปิดตัวเปิดใจไปมองคนอื่นเต็มที่นะดูเหมือนว่าคุณน่าจะมาอยู่กับตัวเองเป็นคนที่ มีความนิ่งทางอารมณ์มากขึ้นเก็บข่มความรู้สึก อะไรต่างๆเนี่ยไว้ในใจ ไม่เปิดเผยมันออกมามากนะเนี่ยแล้วก็ไปมุ่งเน้นกับ สิ่งต่างๆด้านอื่นการงานการเงินเนี่ยแล้วก็ให้ตัวเองมีความสุขกับสิ่งนั้นไปก่อนลืมปัญหาความรักเดิมๆไว้ก็ขอเอาใจช่วยชาวราศีธนูนะครับให้ เจออะไรดีๆในชีวิตหลังจากการเปลี่ยนแปลงตัวเองทีนี้เรามาดูให้กับคนมีคู่กันบ้างครับ โอเค สำหรับ คนมีคู่นะครับ เนี่ยแหละ เมื่อก่อนเนี่ยอาจจะเคยมีอะไรแย่ๆที่ มันมากระทบกระเทือนจิตใจคุณในแง่ความสัมพันธ์ความรักอะนะ ตอนนี้คุณก็เนี่ยลุกมาเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างเด็ดขาดแล้วอะคุณตัดสินใจตัดปัญหาอย่างเด็ดขาดเลย เนี่ยคุณเลือกที่จะ หันมามองโอกาสที่เข้ามาด้านอื่นอะที่จะนำอย่างน้อยอะอะไรที่ มันเป็นผลเสียที่ทำให้จิตใจคุณ ต้องแย่ขึ้นมาอย่างเงี้ยคุณจะไม่สู้ไม่อดทนไปแก้ไขมันอีกแล้วอะเหมือนตอนนี้คุณให้ความสำคัญกับตัวเองมากกว่าคุณตัดมันอย่างเด็ดขาดครับแล้วก็มองหนทางข้างหน้ามองสิ่งที่คุณสโคปอยู่เนี่ย คุณน่าจะเน้นทางการงานการเงินนะหรือการมาอยู่กับตัวเองอะ ความรักความสัมพันธ์ใดๆของคุณตอนนี้มันอาจจะดูแบบ ใจคุณนะก็คงจะหยุดนิ่งแล้วไม่ค่อยอยากให้เดินหน้าทำความรักให้มันหวานแหววอะไรแล้วช่วงเนี้ย คุณรู้สึกว่าความรักมันเป็นอะไรที่น่าเบื่อรู้สึกเหมือนกับ เอาตัวเองให้อยู่นิ่งๆรักษาสถาบันครอบครัวตัวเองไปเงียบๆดีกว่า อยู่กับตัวเองไปแล้วก็ ทำหน้าที่ของตัวเองไปให้ตัวเองมีความสุข ไปพลางกับด้านนั้นไปก่อนนะเพราะความรักมันคง ไม่ค่อยตอบโจทย์กับชีวิตคุณให้คุณมีความสุข เนี่ยแล้วคุณก็น่าจะ ได้มาอยู่กับตัวเองจริงๆโดยที่มีความมั่นคง ความเนี่ยดูแล้วมีคนที่มีพลังอำนาจแล้วก็มั่นคงมากนะอย่างน้อย การที่คุณนิ่งไปเนี่ย คู่รักคนรักของคุณเนี่ยเขาอาจจะเริ่มแบบว่ามีความเกรงอกเกรงใจคุณขึ้นบ้างหรือเปล่าแล้วคุณคงจะรู้สึกได้นะเนี่ยมันก็เลยนำพาให้คุณมาทางนี้แล้ว รู้สึกว่าที่เคยทะเลาะเบาะแว้งกันมาเนี่ยกลายเป็นว่าพอเรานิ่งขึ้นแล้วเนี่ยเราสร้างเหมือนกับสร้างอำนาจ ให้กับตัวเองอะทำให้คู่ของเราก็อาจจะเริ่มเกรงใจเราบ้างได้ก็ได้นะ เนี่ยอย่างน้อยมันทำให้คุณรู้สึกว่ามาทางนี้แล้วมันพบกับความสุขความหวังที่ว่า ทางนี้มันใช่ที่คุณจะเลือกมา เนี่ยครับคุณเป็นคนที่มาอยู่กับตัวเองแล้วก็ ดูมีความคิดความอ่านนะนึกซึ้งในใจอ่ะ เนี่ยมีไอ้ความรักความหลงไหลรุนแรงในอดีตเนี่ย มันก็คงจะเก็บข่มมันเอาไว้ในใจมากกว่าแล้วก็มายึดความมั่นคงทางครอบครัว อย่างน้อยก็เป็นการให้ความสำคัญกับตัวเองมากขึ้นนะครับ ไม่ไปวิ่งเต้นหลงไหลกับความรักมากแล้วนะเท่าที่เห็นนะเวลาเนี้ย โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ